อะไรง่ายๆ เราไม่ขาย อะไรที่ยากๆ และ Limited Edition ต้อง S9 ที่เดียว เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานแถลงข่าวกับ Defi นะ ซึ่งวันนี้ผมมีเป็น Advanced Control Unit เอส อี นะครับ ต้องบอกว่า Defi เนี่ยคืออุปกรณ์เกจวัดมาตรฐานและช่วยควบคุมเครื่องยนต์ของเราเนี่ยให้อยู่ในประสิทธิภาพที่สมบูรณ์ ช่วยแจ้งเตือนนะครับในเรื่องของถ้าสมมติพีคแล้วความร้อนขึ้นแรงดันน้ำมันตก หรือว่าองศาต่างๆผิดเพี้ยนไปเนี่ยทาง Advanced Control Unit เนี่ยก็จะแจ้งเตือนได้อย่างแม่นและฉับไว และต้องบอกว่ามาตรฐานโลกจากประเทศญี่ปุ่นครับ สิ่งที่ทุกคนอยากได้หลายคนมีแล้วกับรุ่นเริ่มต้นนะฮะกับ Advanced Control Unit เอส อี เนี่ยนะครับสีดำปกติทั่วไป ต้องบอกประชาชนทุกคนว่าราคาดีสมมาตรฐานนะ แต่ว่าแน่นอนนะฮะว่าวันนี้ผมมี Limited Edition ของต้องมีว่าถ้าไม่มีจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นทางบริษัท Defi เนี่ยได้ออกมาเพียงแค่ชิ้นละ สามร้อย unit หรือว่า สามร้อย ชิ้นทั่วโลกนะฮะ ทั่วโลกใบนี้ทาง S ไนน์ มีอย่างละ สิบ ตัวเท่านั้นนะฮะ วันนี้ผมเลยมาบอกข่าวดีทุกๆคนว่า Christmas comes early บอกว่า Christmas มาก่อนเวลาครับ ขอนำเสนอเลย สอง รุ่นนี้ฮะกับ Control Unit เอส อี รุ่น Sky เหมาะกับสีท้องฟ้าสดใสของญี่ปุ่นนะฮะที่เขาออกแบบมาเป็นสีฟ้าพาสเทลอย่างที่ทุกคนเห็นแบบนี้น้ำหนักเบาเหมือนเดิมของแท้ก็คือของแท้นะครับ ต้องบอกว่าของแท้นะ อันนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้มีแค่ สามร้อย ชิ้นทั่วโลกเท่านั้นนะฮะสีสันสดใสวัดได้ทุกอย่างเป๊ะเหมือนเดิม รวมถึงหนึ่งรุ่นครับ Sky ไปแล้วที่ญี่ปุ่นทาง Defi ก็ออกแบบเป็นรุ่นซากุระนะฮะเหมาะกับฤดูใบไม้ผลิซึ่งตอนนี้กำลังฮิตและนิยมมากๆในญี่ปุ่นนะครับและทั่วโลกใครที่ยังไม่เคยมีเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะคุณจะชอบสีดำสีชมพู หรือสีฟ้าพาสเทลเนี่ยคุณสามารถตอบโจทย์รถของคุณได้นะฮะต้องบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลย และสีสันเนี่ยสดใส Limited Edition แบบนี้ ใครที่เป็นคอของ S ไนน์ Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิต หรือว่าแฟนคลับ Defi เกจวัดมาตรฐานระดับโลกจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ห้ามพลาดเลย ติดต่อมาเดี๋ยวนี้ณบัดนาว คลิปนี้ออกไปรับรองหมดแน่นอน เพราะจะบอกทุกคนว่าของดีของหายากแบบนี้ที่ S ไนน์ ที่เดียวถึงจะมีให้นะครับ การที่ Control เนี่ย Control Unit เนี่ยเราจะไปคุมเกจวัดอีกทีนะครับ หรือจะไปคุมเป็นตัว แซด ดี หรือคุมอะไรก็ตาม นี่คือหัวใจของการควบคุม ดังนั้นใครที่อยากจะแต่งรถและให้ภายในของคุณดูดีขึ้น และได้ของที่เรียกว่าราคาไม่ตกเพราะเป็นของแท้นะครับ คุณสามารถขายต่อได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าราคาจะ drop ลงไปเลย เพราะว่าของพวกนี้ยิ่ง limited เนี่ยหายากกว่าทองนะจ๊ะ เราได้มาอย่างละสิบ unit เท่านั้น ฉะนั้นติดต่อทาง S ไนน์ มาเลยนะครับ กับเพราะการแต่งรถคือชีวิตต้องมี อะไรง่ายๆ เราไม่ขาย อะไรที่ยากๆ และ Limited Edition ต้อง S ไนน์ ที่เดียว เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ